สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องถามนิดนึงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร ภาษาจีนกลางเรียกว่า ซวนผัน ถ้าเป็นกวางตุ้งก็เป็น Syun Pun ถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่น Soroban ภาษาไทย ลูกคิดหรือภาษาอังกฤษ abacus นั่นเองนะครับ หรือ abacus ผมมีนิมิตจริงๆนะครับ ผมอยากจะ MAGA แต่ไม่ใช่ MAGA แบบทรัมป์นะ นี่คือ make the abacus great again ทำให้ abacus หรือลูกคิดเป็นสิ่งยิ่งใหญ่ที่นิยมทั่วโลกกลับมา เนื่องจากว่าผมมั่นใจว่าลูกคิดมันจะทำให้รุ่นใหม่เก่งยิ่งขึ้น ผมข้องใจนิดหนึ่งที่ว่าเหมือนกับว่าตอนนี้ลูกคิดมันสูญหายจากโลกนี้นะครับ แต่จริงๆเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์จริงๆ ตอนสมัยเด็กคุณตาซึ่งเป็นคุณพ่อของคุณแม่เป็นฝรั่งนะครับ แต่เขาพูดภาษาจีนได้แล้วเขาใช้ลูกคิดเป็น เขาสอนผมวิธีการใช้ลูกคิดตอนประมาณสี่ขวบ แล้วความสามารถในการใช้ลูกคิดมันมีผลดีต่อสมองมันทำให้เราสามารถสัมผัสตัวเลขได้นะครับ เนื่องจากว่าถ้าเราจับตรงนี้ อันนี้เป็นหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วอันนี้คือหลัก ห้า พอเราเริ่มคิดแบบนี้ ตัวเลขกลายเป็นรูปธรรมเป็นสิ่งที่สามารถจับได้ แล้วพอเรานับไปนับมา เราไม่ได้นึกถึงเลข สาม เป็นเพียง สาม แต่เลข สาม อาจจะเป็น สิบลบเจ็ด ก็ได้ อาจจะเป็น ห้าลบสอง ก็ได้ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในเสี้ยววินาทีในจิตใต้สำนึกของเรา แล้วเราสามารถสัมผัสได้ ถึงแม้ว่าไม่ได้จับตัวลูกคิดอยู่ในมือ เรายังสามารถสัมผัสได้ แล้วเราสามารถบวกลบคูณหารได้ไวมาก สำหรับผมความสามารถในการใช้ลูกคิด พอๆกับความสามารถในการใช้ภาษาเป็นภาษาของตัวเลข หรือเป็น math language จนผมคิดว่าเฮ้ยผมมีลูกสาวสี่ขวบ อยากจะดูว่าถ้าเราสอนรุ่นใหม่ให้ใช้ลูกคิดเป็นมันจะเป็นยังไง เขาจะสามารถใช้เป็นเหมือนรุ่นสมัยก่อนได้ไหม ก็นี้คือสาเหตุที่ผมเริ่มสร้างเครื่องมือใหม่ๆขึ้นมา ก็มีเข็มทิศของพยัญชนะก็เป็น consonant compass นั่นเองนะครับ มันมีทั้งภาษาไทย กอ ขอ ขอ คอ งอ แล้วมีขอม ล้านนา จริงๆ สันสกฤตพม่าก็มีภาษาบาลีก็มี แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ทำก็คือสระก็มี สระอะ อา อ อ แต่ถ้าเป็นสระไทยปัจจุบันเรามีเพิ่มเอียเอือเข้ามาก็เลยแทรกช่องนี้เข้ามา ผมสร้างตัวนี้ขึ้นมา เพราะว่าอยากจะให้ลูกสาวสี่ขวบสามารถเรียนได้แบบให้เก่งๆในสิ่งที่เคยเรียนในอดีตแต่โดยวิธีใหม่ เราก็มีพวกวรรณยุกต์เหมือนกันก็เป็นกอากาไม่เอกกากออากาไม่โทกาเขาจะใช้เครื่องมือนี้ได้แล้วอีกอย่างหนึ่งที่กำลังสร้างขึ้นมาก็คือออนไลน์ ABACUS แต่จริงๆผมคิดว่าใช้ออนไลน์มันเทียบกับตัวจริงไม่ได้ เนื่องจากว่าถ้าเราจับถึงเราจับอยู่บนมือถืออาจจะต้องใช้นิ้ว แต่วิธีการจับ ABACUS มีน้ำหนักกับตัวเลขแบบนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีมาก แต่ผมเริ่มสอนประมาณสองเดือนที่ผ่านมากับลูกสาว แล้วตอนนี้เริ่มบวกลบได้แล้ว ถ้าบอกว่าอ่ะขึ้นสี่ สี่แล้วถ้าบอกว่าอ่ะลงห้าขึ้นสี่ เก้า เขาจะเริ่มคำนวณได้ไวเขาแค่สี่ขวบเอง ซึ่งถ้าเราดูที่ญี่ปุ่น จีน ไม่แน่ใจที่ไทยใช้หรือเปล่าช่วยฝากบอกไว้อยู่ในช่วงคอมเมนต์ข้างล่างนะครับ แต่สมัยก่อนเขาจะสอนเด็กๆแบบนี้ตั้งแต่เด็กเลย จนตัวเลขเป็นเรื่องสัญชาตญาณของเด็ก แล้วมันกลายเป็นสัญชาตญาณของผู้ใหญ่ แต่รุ่นใหม่ไม่รู้เหมือนมันหาย เราเด็กๆเขาจะออกไปเรียนนอกเวลาเป็น อี ซี เอ เป็นกิจกรรมนอกเวลาที่จะเรียนเลข Math Monkey นู่นนั่นนี่ แต่ผมมั่นใจว่าถ้าใช้ลูกคิดเป็น เขาไม่จำเป็นต้องเรียนมุกใหม่ เขาจะสามารถเก่งเลขได้ แล้วอันนี้คือสาเหตุที่ผมทำหลักสูตร Mindkraft Kids ขึ้นมา เป็นหลักสูตรที่ผมรวบรวมทั้งภาษา ทั้งเลข ทั้งความสามารถทางด้านสมองหรือ mind skills อาจจะเป็นวิธีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า หรือวิธีการเจาะรหัสปริศนาต่างๆ ทุกอย่างที่เกี่ยวกับจิตใจหรือ mind ของเรา แล้วก็ดนตรีด้วย เนื่องจากว่าดนตรีหรือจังหวะเป็นสิ่งที่สามารถเข้าถึงจิตใต้สำนึกของเราได้ แล้วช่วยให้เราคิดริเริ่มสร้างสรรค์มากยิ่งขึ้น แล้วกระตุ้นอีกหลายอย่างเกิดขึ้นในตัวเรา แล้วก็เลข math แน่ใจ อาจจะมีบางท่านที่ยังไม่ทราบว่าสมัยก่อนผมเคยเป็นวิทยากรของเดลคาร์เนกีซึ่งเป็นนักเขียนของหนังสือเล่มวิธีการชนะมิตรและจูงใจคน ผมเป็นวิทยากรหลายปี แล้วเราสอนวิธีการสร้างบุคลิกภาพความมั่นใจกับตัวเอง แล้วการนำเสนอให้มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น ผมเห็นว่าเฮ้ยทั้งภาษาจิตใจดนตรีเลขทุกอย่างมันเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเราเอง ก็เลยทำให้ไม่เป็นหลักสูตร แต่ถ้าเราสอนเด็กให้เก่ง ถ้าเราสามารถสอนพวกนี้ได้ในวัยสี่ขวบถึงสักแปดขวบสิบขวบ พอเริ่มโตแล้วเป็นวัยสิบสอง สิบห้า ยี่สิบ เข้ามหาลัย ผมมั่นใจว่ามันจะทำให้รุ่นใหม่สามารถคิดในมิติใหม่ ซึ่งถ้ามีใครสนใจให้ลูกเรียนแบบนี้ทั้งภาษาทั้งดนตรีทั้งเลข เรียนวิธีการใช้ลูกคิดแบบนี้ ผมจะเปิดคลาสแรกนะครับ เป็น face to face มันไม่ได้เป็นออนไลน์ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่จะมานะครับ อยากจะรับ สอง รุ่นก็จะมีประมาณ ห้า ขวบถึง แปด ขวบ แล้วก็ แปด ขวบถึง สิบเอ็ด สิบสอง ขวบ ความสมาธิของเด็กเล็กกับเด็กโตก็ไม่เหมือนกัน ก็จะปรับวิธีการสอนนิดหนึ่ง คลาสแรกนี้ผมจะใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักก็เด็กจะต้องสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ก่อน เดี๋ยวต่อไปอาจจะทำชุดเป็นภาษาไทย แต่หลักสูตรแรกนี้มันเหมาะกับ เด็กต่างชาติหรือเด็กไทยที่เข้าโรงเรียนอินเตอร์ แล้วอยากจะให้เก่งภาษาไทย เนื่องจากว่าหลักสูตรนี้จะสอนไม่ใช่เพียงเลขหรือการใช้ลูกคิดอย่างเดียว แต่เขาจะเรียนหลักของภาษาไทย เขาจะเขียนได้ อ่านได้ เขาจะรู้หลักของการพันวรรณยุกต์ต่างๆ แล้วเขาจะได้มากกว่านั้น ในเรื่องของภาษาเขาจะเข้าใจวิธีการทั้งเขียนทั้งออกเสียง ที่จะให้มีพื้นฐานที่มั่นคงกับอีกหลายภาษาได้ ก็ต่อไปอยากจะเรียนภาษาอะไร ถึงเป็นภาษาเกาหลี ภาษาจีน ภาษาสเปนิช ภาษาอะไรก็แม้แต่เขาจะมีหลักที่ดีที่จะเข้าสู่การเรียนภาษานั้นได้ ก็ถ้าสนใจกดลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ แล้วเข้ามาลงทะเบียนได้ หรือถ้าแค่อยากจะสอบถามก็สอบถามได้นะครับ ภาษาอังกฤษภาษาไทยได้ไม่มีปัญหา แต่ผมเชื่อว่าอันนี้มันจะเป็นรุ่นใหม่นะครับ ที่สามารถ MAGA Make the Abacus Great Again เขาจะสามารถใช้สมองในวิธีใหม่ จริงๆเป็นวิธีเก่าแก่ แต่เป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับ ผมอยากทราบเหมือนกัน คุณเคยเรียนวิธีการใช้ลูกคิดไหม เรียนที่โรงเรียนหรือเรียนนอกโรงเรียน ช่วยเมนไว้อยู่ข้างล่างนะครับ ผมเจนะครับ ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ